สบายดี
สวัสดีครับ
ตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์คนไทย รักต่างวัยโอ้ยจะมันเว้ายากเนาะ
<laughs> อ่ะมื้อนี้ได้ใส่สร้อยสีดำละมื้อนี้เปิดภาพมา
เปลี่ยนตากัน
เปิดภาพมาก็ได้ใส่สร้อยแล้วก็อยู่ในสวนคือเก่าเนาะ
สิเฮ็ดหยังมื้อนี้
มื้อนี้สิเฮ็ดอันนึ่งหัวปลาเนาะ นึ่งหัวปลา
นึ่งหัวปลานิล40 บาท
แม่น40 บาทได้ห้าหัว
ตอนนี้เฮาจะพาพี่น้องมาเก็บผักก่อนเนาะ
มาเก็บผักแล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งผักมันเปลี่ยนแปลง
ผักเปลี่ยนแปลงผักงามนะครับ
ตื่นเต้น <laughs>
อุ้ยพี่น้องเฒ่าแก่เอาอันนี่มาสู่ใส่
มาเบิ่งดู
เด้อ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 นี่ครับเขาเอิ้นว่า
สารทำใบ
สารทำใบไหม เปลี่ยนแปลงหลายเด้อโอ้ยผมบ่มีอันนั่นผมสิได้ปักตะกร้าอยู่ เอามาใส่ให้เด้อโอ้คักหลายไปหาเก็บผักใส่
ไป เก็บผัก มาเก็บอัน
ไปเก็บผัก
หมากไอ้หัวงิ้วก่อนเนาะ
มีหยังแน่ก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในในสวนเฮา
นี่หมากหัวงิ้วอ่ะ
โอ้โหปลูกได้กินอีหลีครับพี่น้องได้กินหน่อย
พอได้กินอยู่
ได้กินหน่อยก็ยัง
มีหน่วยหนึงอยู่ทางในพุ่นน่ะ เอาได้อยู่บ่ฮึ
เขา ฮะเข้าไปเอาคันพอกินแล้วมวนมาจับกล้องก็สิไปเอา
เข้าไป โอ้ย เจ้าแฮงผู้ใหญ่กว่าข่อย
ได้ละหน่วยมัน
อยู่ทางใน แต่มันยังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่ป่ะ
เออ
อยู่ใส่บุบัดนี้
นี่นั่ง
โอ้คันนั่งมันเห็นบ่โอ้มันพอดีพอดี
พอดีว่ะ
เออข่อยไปเอามาให้ นี่ยัง เอออึบอึบอึบคงโคคงโกยไป เอารวดมันมีอีกบ่
บ่มีแล้วเบิดแล้ว
บ่ใครเป็นหมาก
ต้องซื้ออีหยังมาใส่บ่นี่
ก็สิเอาสารทำไมมาใส่ลองเบิ่งแต่ว่ามันแก่แล้วข่อยว่ามันเกินเวลาที่มันจะออกหมากแล้ว
มันผิดยาม
บ่มันอ่ะมันเกินแล้ว ดอกมันหลาย แต่ว่ามันบ่จับหมาก
แต่มันเป็นหมากอยู่แต่มันหมากบ่หลายนี่
หมากบ่หลาย
อืม
แต่ว่าดอกนี่หลายโพดดอกมีสุขอ
เอ้า
นี่ อันนี้เอาผักดีดไปนำ
พ่อใหญ่สำลีว่าอยากเอาผักดีดไปลวกน้ำ
อยากลอง
ไม่ลองไม่รู้
มินตาก็ว่ามีแต่ต้มผักดีดแกงผักดีดแกงผักดีด
นี่ต้นนี้ใหญ่ๆ
เออข้าวโพดมันเป็นหยังนี่งามอยู่เด้
หมากบวบคือบ่เป็นหมาก
ถ้าย้อนแสงนะครับ โทรศัพท์ถือแดดแบบแต่มันโอ้เก่ง
เบิ่งหมักทั่วนี่ มันคือออกแต่ซ้ำนี่ให้เฮากินบ่
เอองามงามหมากไอ้ใบงามงามแต่ว่าเพิ่งเขียนหมากสองหมาก
อุ้ยมึงหมักบวบไปขึ้นเฮือนเพิ่นละ
เออเดี๋ยวข่อยสิไปลากควานมาเจ้าลากได้ปะย่างย่างเข้าไปลากขึ้นมา บักบวบมันขึ้นลงเด้อ เป็นดอกแล้วล่ะ แต่ว่ามันถึงบ่ทันได้เห็นหมาก
เอ้า อันนี้มีบักคักๆ คือบ่ขึ้นเนาะ
นี่ ขึ้นคัก
มันมาขึ้นแต่หม่องนี้
แต่ว่าดอกมันก็ มันจะเป็นดอกแล้วล่ะ เห็นไหม เป็นดอกแล้ว แต่ว่ามันถึงบ่ทันได้เห็นหมาก
ไป
หมากบวบนี่มันต้องเป็นยามใดเนาะ
จังหวะ เอ้า หมากหอยคือมาออกนี่
เอ้า หอยไต่นี่ติ
เอ้ย ว่าที่ว่าหอยเฮาน้อย มันบ่แม่นมันไต่นี่บ่
ก็จักแล้ว
ได้เก็บมันกินแล้วแหละบัดนี้ ไอ้หมากถั่วเจ้าก็ใส่อยู่บ่
บ่ โอ้ ใส่แหม อันนี้ใส่ดูห้อยๆ สิค่อยใส่อยู่ๆ
หมากถั่วงาม
หมากถั่วนี่ใส่อันสี่กระถางนี่ แต่ว่าสี่กระถางนั้นบ่ได้ใส่
ออกดีๆ เนาะ
เดี๋ยวจะมาลกออก ลกต้นที่มันบ่อันสมบูรณ์ออก
แม่น ให้มันอันนั้นก่อน
ปลูก จั่งค่อย ปลูกใส่หลายในไว้ มันออกเบิดซุในเลย
เฮาจั่งมาเลือกว่าต้นใดที่มันใบมันงาม ใบบ่งาม
โอ้ ดอกแคจั่งใดคือจั่ง แต่ว่ามันเฒ่าแล้วแคก็ได้
แม่น
มีแต่สิตัดลง
นี่มาเบิ่ง ข่อยมาตื่นอันผักกาดนี่ เอ้ามันคือใหญ่
อันนี้ เอาสารทำใบมาใส่ครับ ใหญ่เร็วๆ ยังวะ
มันคือใหญ่เร็วแท้ ว่าซั่นเด้ ข่อยมาเบิ่งมื้อวานนี่
นี่ อันนี้น้อย พอบ่ไปไว้ขึ้นมา หนาเลย ใบหนาเลย พวกเราเอามาใส่อันนี้แม่พี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งอัน
ผักบัวบ่
นี่ เพียงแค่ 2 มื้อเด้ ปฏิกิริยา ตัวนี้เหลืองๆ เนาะ เหลืองๆ นี่เขียวขึ้นเลย
เหลืองๆ เขียวขึ้น
เบิ่งอันแปลงนี่แหม เบิ่งหมากใบซัดขึ้น ป๊าดโธ่ ผิดหูผิดตา งามคักอีหลี
เบิ่งมะเขือเจ้าเหี่ยละ
มะเขือ
<laughs> นี่ มะเขือเจ้าเหี่ยหน่วยหนึ่งละ
<laughs> มันเหี่ย
เออ
โอ้ย อัน
มันหล่นเด้
มันหล่นลงหรือมันหาย เหี่ยหายไป
มันหล่นลง
ใส่ล่ะ
บ่แม่นหายดอก มันหล่น นี่ นี่ นี่
โอ้ หล่นลงพุ่น
เออ เออ เบิ่งต้นดอกแคนี่ออกมานี่ใหญ่ละ
ดอกแคเอามันไว้นี่ละ แต่ว่ามันสินั่น มันสิ อันกะละมังมันสิอยู่ มันน่ะสิอันรับน้ำหนักมันอยู่ได้บ่ล่ะ
นั่นแหล้ว
หรือว่าเขาจะเอาไปปลูก มันต้องปลูกข้างนอก
แม่น เฮาต้องขุด
เพราะว่ามันเป็นไอ้ซ้ำโลเด้นี่
แม่น เอามะเขือยาวนำบ่
ลองเบิ่ง
เออ
ก็ลองเอาไปกินเบิ่ง ก็ว่าตั้งแต่ผัด แต่ผัดมันบ่นั่นเด้
มันแก่ไปแล้วนี่
เออ ว่าตั้งแต่ผัดอย่างเดียวมันก็บ่ได้ ตำอย่างเดียวก็บ่ได้
ถ้ามันแก่แล้วเฮาเอามาผัดเอา
ผัดก็ได้ ผัดใส่ไข่
เฮาไปเอาอยู่ต้นนั่นมันอ่อน
อุ้ย เอาสารทำใบใส่อันนี้ ใบเพอเลยไปเลยขึ้นพี่น้องเอ้ย
ป้าโถ เสียงนกเบิ่งแม่
เอ้ย
โอ้ย
ซุ่มบ่ได้ดอก นกเอี้ยงมันคุยกัน เอาบักเขือนำ บักถั่วพร้อม
แม่นเอาเบิดซุอย่างเนี่ยเอาฮอดเจ้าพู้นแหล้ว
โอ้ยของข่อยเอาแต่ยามมื้อแลงก็พอ
เอามาเขือนี่เขือนี่ โอ้เป็นหมากหลายเนาะ
บ่
นึ่งหลายๆมันโลดกินให้มันอิ่ม
เพิ่นน่ะ กินบ่ทันสุกก็มี
เบิ่งหน่วยหนึ่งบักใหญ่ๆ
ฮะใส่
พอดีส่ำนี้
รวมแก่บ่
แก่แล้วนี่
โอ้เอาเลยเอาเลย
โอ้ยเอาไว้เฮ็ดแนวเอาไว้เฮ็ดพันธุ์
เอาไว้เฮ็ดแนวบ่
พอดีส่ำนี้น่ะมันใหญ่ เออ เนาะ
พุ่นอยู่ข้างกำแพงอะสุก
เอาไปเก็บบักถั่ว
เอาตำนี่บ่เอาถั่วมา ถั่วพุ่น
เก็บหมากถั่ว
ย่อยยำๆพี่น้อง เด้อบักถั่ว กินบ่ทันมันก็เหี่ยวให้มันนี่เหี่ยวเลย
มันก็เหี่ยว
นี่เหี่ยวมันก็สิได้ไปปลูกบัดนี้
มาเบิ่งอัน หยัง
ยอดผักตำนิน
มะเขือเทศ
เออ
มันออกเอง
มะเขือเทศก็ สิสุกแล้ว
บ่ได้ปลูกเด้นั่นน่ะมันออกเอง
มะเขือเทศอันตำบักหุ่ง
แต่ว่าเรากินตำบักหุ่งแล้วเอามาหว่าน
แล้วก็ยามนั้นก็มาเทใส่นี่
นี่
เก็บอันละนิดละหน่อย
เสียงอันปั่นเครื่อง
เครื่องซักผ้า ปลูกก็พอได้เก็บกินเนาะ
ไป
พอแล้วเด้ เอาไอ้เดี๋ยวมาเอาใบตะไคร้เนาะเอามาเอามีดตัดเอาใบมัน
แม่น
งามคักตะไคร้ก็ได้ เบิ่งดู เบิ่งหญ้าถืกเบิ่งหญ้าถืกยามฝนพี่น้อง เบิดแล้งเบิดหยังนี่ ถืก น้ำหดนี่เบิดปีบ่เขียวเด้ พอดีฝนตกใส่เบิ่งดูเขียว หญ้างามไว อันนี้เป็นตะไคร้ ที่มาหญ้ามีงี้
อันนี้เจ้าใส่บ่
ฮะ
เจ้าใส่สารบ่
บ่อันนี้รดน้ำธรรมดา
เออ
แถวอันหม้องนี้มันเป็น เหมือนรกไก่เก่า
เออ
เอา ตัดใบตะไคร้ไปรองก้นหม้อ ก็พอดีกับ ว่าทำ
ไป
ให้มันอันนั้นนำนั่นล่ะให้มัน
ให้มันหอม
ไป
ถ้าผู้ใดอันบ่มีผมผมบ่ยาวเอาอันนี้ไปสระผมบ่ดิ
บ่
มันจะออกมาคือใบตะไคร้นี่แหละ
ใบตะไคร้นี่มันมีก็มีผลดีทางสมุนไพรเดะ
แม่นแล้วก็คนที่อันเป็นหวัดเป็นไอน่ะเอาอันนี้ไปต้มอาบมันก็ดี
เออ ดี
เออ
อัน ผู้ใดเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่บ้านรกไก่หยังมีเป็นหมัดเป็นไห้จั่งซี้ เอาใบย่องๆๆๆไปใส่รกไก่รกหยังเนี่ย ครัวบ้านๆของมินตราคือเก่า
ค่อย ค่อยนี่แหละ
สิย่องๆเด้อ ล้างแล้วก็ย่องๆๆๆๆๆให้มันแตกมันเป็นแห้งสิหอมดี
มื้อแลงสิอันเอามาต้มอาบก่อนเป็นหวัดล่ะ
บ่เอาแหม
เออ เสียงเครื่องซักผ้า งอนงอนงอนดังแฮงๆ <laughs>
<laughs> ดังงอนๆบ่
แงน
บ่แม่นดังอืดๆบ่
อืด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 บ่
เออมันน่าจะดังอืดนี่เออคือดังงอนๆมา
<laughs> อืดอืดเนาะ
<laughs>
นั่นน่ะอืดอืด
อืด โอเค เดี๋ยวมา ชมกันต่อ
ข้อยบ่ย่องดอกข้อยบ่มักย่อง
เออบ่มักย่องติ
แม่น
บ่คือข่อยเนาะ
คันเจ้าอยากย่องก็มาย่อง
<laughs> ไอ้ข่อยย่องข่อยว่ามันสิออกดี
<laughs> เออ ข้อยย้านมันบาดมือข้อยก็เลยบ่ย่อง
ก็นั่นคือเก่าหั่นล่ะ ผักนะครับ อันนี้ผักไปเก็บมาก่อนแล้วนี่ผักดอก ผักดอกก็มันซื้ออยู่ตลาดก็10 บาทนี่
แม่น10 บาท
มะเขือ ผักดีด มีมะเขือมีผักดีดไม่มะม่วงเหี่ยวนะครับ
หมากหัวเหี่ยว2หน่วย
เข้ามาเฮ็ดไอ้นึ่งปลานึ่งหัวปลาแล้วก็ มาตำแจ่วจ้ำ มาข้างหม้อ
นึ่งข้าว
นึ่งข้าววิธีนึ่งข้าวของมินตาของเด้อ เทจกเลย
อืม
<laughs>
เป็นหวัดละดูดหอยละ
ก็ ข้างหม้อข้าวกับอัน นี่ข้างหม้อข้าวกับอันนึ่งปลา ข้างพร้อมกันเลย สุกพร้อมกันกินพร้อมกัน ซุปบึบนั่น
ซุป
ทางนี้ก็มาปล่อยน้ำละ ไหลรัวไหลลวงเลย
ปล่อยออกเบิดเลยเด้ มื้อนี้ก็เปิดใส่
เปิด
แม่นปล่อยออกแล้วก็เปิดใส่
เอาออกเอาเข้าอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นเอาออกเอาเข้าอยู่นี่แหละบ่ไปฮอดไส
เข้าๆออกๆพุ่นน่ะเบิ่งเปียก
เปียกเบิดฮอดพี่เบิด
เปียก
ข้อยก็ไปซักก่อนมื้อนี้
ไปซัก
แทนที่ซักก็ต้องเป็นผู้ชายโอซักนะบ่แม่นผู้หญิงเด้
เอ้ยซักแบบใดไปเบิ่งดูไปซักให้เบิ่งดู
อันนี้ละมาให้ผู้หญิงซักเนาะ
ซักอีหยังก่อนเดี๋ยวนี้
ซักผ้า
ซักผ้า
แม่นจะว่าซักมันหยังซั่นน่ะ
ซักผ้ากับผู้หญิงหลาซัก ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยข้อยก็ซักเก่งคือกัน
ซักเก่งอยู่บ่
โอ้ยผู้ใดสิซักให้กันบ่นั่นมึงเด้อ
อืม
พาดเถอะ
มีหยัง
แนวซัก
มีเครื่องในพร้อมบ่
เออเครื่องในพร้อม <laughs> เออ ปาดมือซักอีหลีตัวนี้
ซักอีหลีตัว เอามือซักเอามือหยังเอาหยังซัก
<laughs> เออซักเก่งเนาะ
เก่งอยู่ ซักผ้าเก่งอยู่เนาะ
<coughs> ซักบ่ได้แล้วยามนั้น
แม่น
โอ้ <laughs>
<laughs> นี่ซักแบบนี้แหละ
<laughs> เอาซักดากก้องติ่งน้ำเตี๋ย
หือ
เฮ็ดไหมเด้อ
ดาจริงๆนำ
โอ้ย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 เนาะ
<laughs> เป็นหยัง
<laughs>
หัวเราะหยัง
ผ่ามันสิแล้วบ่ล่ะ
แล้ว
ว่า
เออแล้วอยู่ดอก
ผ่าบ่แล้วแต่มันสิแล้วแนวอื่นนี่นี่
<laughs> เป็นหยังแนวอื่นอีกบัดนี้
<laughs> น้ำกำลังจะเต็มแล้ว
เออ
เดี๋ยวเบิ่งน้ำกัน ทางนี้ก็ใส่น้ำ โอ้ พอดีเลย เอาเดินต่อ ล้างน้ำสองครับตัวนี้ มีจะเอามะเขือมาใส่นะครับ
เมื่อกี้อันบ่ได้ใส่พร้อมมะเขือ
เพิ่นเริ่มบ่ได้ใส่พร้อมปลาเพราะว่า
ใส่ปลา
มะเขือนี่มันหนาเนาะ
แม่นแต่มันก็สุกอยู่ดอก
สุกคือเก่า
แม่น
เอาใส่ไว้จังค่อยจะเอามาใส่พวกผัก
ผัก
ยอดผัก
แม่น
โอ้โห
ปิดฝาหม้อ
ซักแล้วก็มาล้างครับบัดนี้
ล้างโอ้ซักแล้ว
ล้างตัวล้างมันบ่
แม่น
ถ้าบ่ล้างเป็นจังได
บ่ล้างมันก็เหนียว
เหนียว
แม่น
เอ้า
มัน
ว่า
มีแฟบหั่นเด้มันก็เหนียว
มีแฟบมันเหนียว มันบ่สะอาด
แม่น
ล้างเพื่อความสบายตัว
แม่น
บ่สบายตัวหรือให้มันสะอาดผ้า
อยู่แล้วสบายใจ สะอาดสบาย
<laughs> ดากก็ตนแต่ว่า
<laughs>
อันนั้นก็แล้วล่ะเด้ เครื่องซักผ้าก็ แล้วพอดี
แล้วพอดีบ่
แล้วค่อยไปปล่อยน้ำอีกจักรอบกัน
ปล่อยน้ำบ่
แล้วพร้อมกันนี่น่ะ
ซักมันแล้วก่อน
ปล่อยน้ำก่อน นั่น พุ่นไหลจวกๆพุ่น
เอา นะ ปั่นของเจ้าก่อน
ปั่นเลย
เจ้าอย่าไปเมืองเลยบ่
ไปอยากไปอยู่
บ่
ไปไหนอันสกายวอล์กบ่
<laughs> มันแดดร้อนติ
<laughs>
<laughs>
ฮ้อนอยู่แล้ว
เจ้าคิดพ้ออันอยากกินอันปลากดคังบ่
โอ้คักเลย อยู่นี่ก็มีอยู่อันไอ้ครัวริมโขงอยู่อัน หนองคายนี่ก็มี
บ่
แม่น แต่ว่าอยู่เจ้าอันที่เฮาไปอยู่แก่งกุดคูโอ้ยโคตรแซ่บเนาะ
แม่น
แซ่บอีหลี
แซ่บ
แต่ว่ามันไกล
มันไกล
มันก็ไกลเกินไป เบิ่งก่อนว่ามื้อนี้เป็นสีว่างๆบ่รู้ว่าสิพามินตาไปไสหรือมินตาอยากไปไส งานใหญ่เคลียร์ไปเสร็จแล้วสำหรับเดือนนี้ ก็รอแต่นักร้องนัดเข้ามา
พอเห็นมีอันนี้เอาถิ่มได้แล้วมั้ง
เออเอามาเฮ็ดผ้าเช็ดมือ ซื้อใหม่ก็ซื้อแล้วเด้
แม่นเอาอันเก่าถิ่มมันเก่าโพด
อันเก่าก็โละไปเรื่อยๆแต่บ่โละแต่เมียเก่านี่ล่ะ หรือผัวเก่าโละบ่
อืม
ฮะ
อืม
เสียดายอยู่บ่
เสียดายอยู่
<laughs> มันเป็นหยังคือเสียดาย
<chuckles> เอ้ย
เฮ็ดดีติ
อือฮึ
<laughs> ผัวเฮ็ดดีเด้เฮ็ดดีสตูดิโอ
<chuckles> เฮ็ดดีสตูดิโอว่าติ อืม
<laughs>
มันก็แม่นอยู่เนาะมันเข้าชื่อกันเนาะ
เอาซื้อกันเลย
แม่น
สมชื่อบ่
สมชื่อเนาะสมใส่ชื่อแบบนี้เนาะ
เออเฮ็ดดี เฮ็ดดีสมชื่อตัวอยู่บ่
อืมแม่น
โอ้บ่ตั๋วเนาะ
พี่น้องมาเฮ็ ดเพลงนำแหน่เด้อเนาะ
มาเฮ็ดเพลงนำพ่อใหญ่สำริดแหน่เด้อครับเหงาๆ
แม่น
ช่วงนี้เหงาๆ
เฮ็ดดีเด้อ สมชื่ออยู่เดะ
สมชื่อเด้อ
แม่น
บ่ลองบ่รู้บ่ดูบ่เห็น
แม่นต้องลองต้องพิสูจน์
นะครับ ปั่นให้มันแห้งบัดนี้
ปั่นแห้ง ใส่ผักกาด ผักกาดกับผักดีด
ผักกาดกับผักดิบมะเขือเป็นไงเปลี่ยนสีแล้วไป
แม่น เปลี่ยนสีแล้วสุกแล้วผักเขือ
จะสุกแล้วพอดีเนาะ
อันนี้ก็
ใส่ข้าวก็ เฮ็ดแล้วพร้อมกัน หลายๆอย่าง
แม่น
กับข้าวก็แล้วผ้าก็ซักก็เกือบแล้ว
เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะ
เฮ็ดได้หลายอย่าง
อืม
แปรสภาพได้ นะข้าวก็สิสุกละ
อืม เอาอันนี้ของเรานี่ล่ะ
เอานั่นอันห่างๆล่ะ
อันห่างๆมันจั่งเข้ากับคนเนาะ
ก็ใส่ดีคือเก่า
คนก็ห่างเดะ
ใส่ห่างๆอะอย่าว่าใส่เข้าแล้วมันบ่แซ่บเด้อแซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
แม่นบ่
กินได้คือเก่า
อันนั้นไม้ใส่เข้า เราจะไปด้วยกันเราจะเป็นโอ่งไปด้วยกัน
<chuckles>
<laughs> นี่ห่างๆ
เป็นโอ่งนำกัน
เราจะเป็นโอ่งไปด้วยกัน
โอ้ยว่าจะซื้ออันนี้แล้วลืมตลอด
อย่าลืมเด้อบัดนี้
แต่มันก็ซักซุมื้ออยู่ดอก
ซักเอา
แต่ว่าลืม
กินแล้วก็ซักไว้นั่นมันก็ ใหม่อยู่มันก็ใช้ได้อยู่ก็ย้อนว่ามันใช้ได้อยู่นี่ล่ะก็เลยบ่ซื้ออันนี้คือกันนี่น่ะใช้ได้อยู่ก็เลยบ่ซื้อ
บ่แม่น ว่าสิซื้ออยู่อันนี้น่ะ
เอาเจ้าบ่โอ้ใส่น้ำแล้วเนาะ
มันลืมมันลืม
มันลึง
มันลืม
กินเบิดมื้อก็บ่เบิดครับข้าวส่ำนี้
บ่เบิด ถ้วยหนึ่ง
ได้ตาก ได้ตากพุ่นเด้ ตากแล้วเรามาเฮ็ด
ถ้วยหนึ่ง
ข้าวโขบ
ข้าวโข
เรามาเฮ็ดข้าวพองข้าวคือจั่งไปเฮ็ด มีก๋วยพันมื้อนั้นล่ะ
แม่นอยากกินอีกแล้วรอบนี้เฮ็ดบ่เฮ็ดหลายดอก
เฮ็ดมื้อนั้นมันหลายโพด
แม่น เฮ็ดน้อยๆเอา
อ่ะ เฮ็ด กับข้าวไปนำซักผ้าไปพร้อมนะครับในเช้ามื้อนี้เช้าที่สบายๆของพ่อใหญ่สำริดนะครับ บ่เกี่ยวบ่ขอดบ่หยัง มาถ่ายคลิปให้เมียเบิ่งพาเมียเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่ล่ะ
แดดฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
แดด หลังจากมื้อวานนี้หนาว โอเค เรียบร้อยแล้วเนาะ มื้อละถ้วยครับ มาเขามื้อละถ้วย
มื้อละถ้วยก็กินบ่เบิด
กินบ่เบิด กาเอ๋ยกาเว้าวอน กาเอ๋ยกาเว้าวอน เฮ้ย เสียงกาเว้าก็วอนวอน ครัว
มื้อนี้วันที่ 27 แล้วเด้
นี่มื้ออื่น 28 สิ้นเดือนนะครับ
แม่น อันนี้เฮามาอุ่นอันผัดผักคะน้ามื้อวาน
ผักคะน้าของมื้อวาน กินบ่เบิด จ่งไว้ก็บ่ได้กิน แล้วมาอุ่นกินนะครับ ผัดคะน้า เนี่ย ทำงานควบนะครับ อันนี้นะครับ โอ้ย ใบผักดีดนี่นะ ใบผักดีด มีใบผักดีด ยอดผักกาด แล้วก็มีมะเขือ มะเขือ มะถั่ว มะฮวงเหี่ยวนะครับ
มีสารพัด
สารพัดผักนะครับ กินความสุขนะครับผม แม่น ความสุขที่ได้จากบ้านของเรา ได้จากสวนของเฮา ซื้อ เฮาซื้อแต่หัวปลานะครับ อันนี้ทำงานควบ อุ้ย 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 อันนี้พ่อใหญ่สำริดกับปรุงแจ่วเรียบร้อยนะครับ แจ่วปลาแดกนะครับ นี่แจ่วปลาแดก อ่ะ เอาก็เอาน้ำมา
อาหาร
เอาของมาพร้อมดื่ม
นี่
เฮ้ย เป็นจั่งใด อาหารบ้านเฮา
อาหารบ้านเฮา
อีสานบ้านของเฮา อาชีพเก่าแต่นานดน เอาหน้าสู้ฟ้าฝน เฮ็ดนาไร่บ่ได้เซา เฮ็ดนาไร่บ่ได้เซา โอ้ย
หมากบวบ
หมากบวบงูนะครับ
อันนี้อีหยังคือเหี่ยวๆ แบบนี้
อันนี้มะเขือยาว อันบ่แม่นตั้งแต่ไปเผาเด้อ บ่แม่นบ่เหี่ยว คือมะเขือเผาหรือมะเขือนึ่งก็เหี่ยวคือกันนะครับพี่น้อง เบิ่งเหี่ยว ลองเบิ่งนะครับ มีแต่ไปผัด มีแต่ไปอันเฮ็ดแจ่ว มันมะเขือ ผักเต็มจาน
โอ้
ถ้ามันซื้อนี่
ไอ้ยะ
หลายบาทเติบเด้นี่เนาะ
แม่น โอ้ โอ้ย เหี่ยวๆ ตีลังกา
สาวมินตา
จับโยนเบะโยนเบะเนาะ
เออ ผักเต็มจาน โอ้ย ปลาใส่บ่ได้ดอกเฮ้ย เอาปลา เอาจานใหม่ใส่
เอาจานมา
เดี๋ยวเอาจานใหม่ให้
เอาจานหน่วยอันใหญ่ๆ อยู่หั่นล่ะ
หน่วยใหญ่สุดบ่
แม่น
เนาะ ใส่อันนี้มาใส่หัวปลา เพราะว่ามันตั้งแต่นั้นมันก็เต็มละ หัวปลา 40 บาท
โอ้
ได้จักหัวให้
โอ้โฮ ได้ห้าหัว
ห้าหัว เฮาบ่เอาก้างเนาะ
บ่
ถ้ามันมีก้างนำมันสิได้สามหัว แล้วก็ได้ก้างมันสองก้าง
เอ้า
เอาซ้ำนั่นก่อน มันล้น
เอ้า พี่น้อง
โอ้ อันนั้นไว้ให้กินเที่ยง หรือว่าไว้ให้ตักมากินอีก หรือว่าเอาเลย มา เอามาเลยก็ได้
เอ้า
เฮาฮองก้นด้วยอันผัก
ใบสีไค
หัวสิงไค
เอ้า พอดีเต็มจาน โอ้โห
ปาดโธ่ อาหารนึ่งหัวปลา
แม่น
ตำแจ่วปลาแดก แล้วก็มาอันผักนะครับ แล้วก็อาหารเก่าที่มาเสริมก็คือผัดคะน้านะครับผม คักๆๆๆ อาหารมื้อนี้
เสร็จเรียบร้อย อาหารเช้า ภารกิจหลายอย่างหลายแนว โอ้ ผสมกัน
<laughs> เอิ้นว่าเฮ็ดงานควบ
เฮ็ดงานควบ
เฮ็ดงานควบปานสายหนังอะ สายหนัง อ๋อ สองเรื่องควบว่าซั่นเด้ อันนี้เฮ็ดกับข้าว นึ่งข้าว อุ่นกับข้าว ซักผ้า ซักมือ ซักเครื่อง
ซักมือ ซักเครื่อง
ก็จะแล้วเรียบร้อยเรื่องแล้ว อันนี้แล้วก็ไปตากเนาะ
แม่น กินข้าวแล้วแล้วก็ไปตากเนาะ
ไปตาก
ตากแล้วไปไสอีก
เจ้าอยากไปไส
ยังบ่รู้
อยากหยัง
เออ ยังบ่รู้
เออ ยังบ่เยอะ
<laughs> เอา มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ <laughs> เว้าหลายมันสิยาวไปเนาะ มันเซาบ่เป็นนะ
เอาความสุขความนี่มาให้พี่น้องนะครับ ในการที่เฮาใช้ชีวิตแบบอยู่จริงๆ นั่นแหละครับคือเฮ็ดจริง
ใช้ชีวิตจริงๆ
กินจริง อยู่จริงนะครับ บ่มีคอนเทนต์เนาะ
แม่น
เอา สำหรับมื้ออื่น โอ้ มื้อนี้
<laughs> สำหรับมื้อนี้
ไปไกลเด้อ
<laughs> สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็คงลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สบายดี
สำหรับมื้ออื่นเอาไว้ส่ำนี้ว่าซั่นนะ <laughs>